สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอิงอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับขนมคลีน ขนม healthy นะคะ ที่อยู่ในดวงใจของอิงเองนะคะ ผ่านระยะเวลาการทดลองกินนะคะ มายาวนานเนิ่นนานมากทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ คลิปนี้เหมาะกับทุกคนที่ชอบกินนะคะ แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นสายที่ต้องการจะลดน้ำหนักหรือว่าจะกินเฉยๆก็ไม่ได้จะลดหรืออะไรชอบกินอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นสายที่ชอบขนมที่ไม่ได้หวานมากแบบตัวอิงเองนะคะ ก็มาถูกทางเลยนะคะ จริงๆแล้วขนมคลีนไม่จำเป็นจะต้องไม่อร่อยนะคะทุกคนบางทีขนมคลีนอะแบบบางทีบางแบรนด์มันก็ทำให้อิงว้าวได้เลยว่าเฮ้ยมันแบบอร่อยขนาดนี้เลยเหรอคือมันจะเป็นความหวานที่พอดีมากๆนะคะ ก็ทางนี้ทางนั้นอิงก็ยังคงกินขนมที่ไม่คลีนแล้วก็ขนมคลีน <laughs> คู่ๆกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบบ อาหารบนบ้านเรามันมีอะไรหลายอย่างที่น่ากินมากนะทุกคนก็ไม่อยากพลาดเนาะ <laughs> ไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงขนมใช่ปะอิงลืมบอกไปเว้ยว่ามันมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่จะขายของทุกอย่างเลย แต่ส่วนใหญ่ขนมคลีนจะเยอะ แอปพลิเคชันชื่อว่า Aow R A O W อ่ะ อันนี้เรารู้จักตั้งแต่ตอนเราเรียนมหาลัยแล้ว โอ้คือจริงๆก็เพิ่งจบเนาะ <laughs> แต่ว่ารู้จักตั้งแต่โหหลายปีที่แล้วอะตอนนั้นยังไม่ได้บูมมากเลยนะ แต่ตอนนี้เขารองรับกับพวก Grab หรือพวกอะไรทำให้เราสามารถเหมือนทานได้เร็วขึ้นได้ของไวขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นแอปที่สั่งของพวกของ healthy ต่างๆ ไม่ได้มีแค่ขนมนะ มีของคลีนด้วยก็ไปดูได้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เราชอบเข้าไปทาน เข้าไปซื้อทานมันไม่มีที่นั่ง คือร้านที่ชื่อว่าใบเมี่ยง ใบเมี่ยงช็อป อันนี้ก็จะเป็นของ healthy ของคลีน คืออันนี้ดีเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆสาขาใบเมี่ยง จริงๆก็จะมีร้าน healthy shop เยอะมาก แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะชอบเข้าไปเดินใบเมี่ยงว่าของมันเยอะเนาะ แบบของเยอะมาก ไม่ว่าของกินของใช้ต่างๆ วัตถุดิบในการประกอบอาหารอย่างเงี้ยก็ดีมากๆร้านใบเมี่ยงเนาะ สาย healthy ก็แบบถ้าใครมีร้านไหนแนะนำก็บอกกันได้ในคอมเมนต์ อย่างใบเมี่ยงก็เข้าร่วมพวก Grab พวก LINE MAN ด้วยนะ ไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยอิงจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างในการสั่งซื้อได้เลยจ้ะ คะแนนสูสีกันมาก จริงๆก็คืออยากจะให้อยู่ top อันดับหนึ่งกันหมดเลยทุกคนนะคะ แต่ มันถึงเวลาต้องเลือกอะเนาะ เหมือนเรามาอยู่รายการการแข่งขันในการโหวตขนมต่างๆว่าอันไหนแบบถูกใจเราที่สุดนะคะ คือตอนนี้มันสูสีกันมากเลยทุกคน มันจะ เดี๋ยวพูดชื่อก่อนละกันนะคะ โอเค ไม่เป็นการเรียงคะแนนแล้วกัน แต่เป็นแบบค่อยๆพูดทีละแบรนด์แล้วกันเนาะ โอเค แบรนด์แรกนะคะ ขอพูดถึง SKINNYLICIOUS นะคะ SKINNYLICIOUS.BKK ถ้าเราดูไม่ผิดนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบรนด์ที่เขาแตกออกมาจากCoffee Bean by Dow ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยพอเราเข้าไปดูเนาะ คือตอนแรกอะไม่ทราบ คือเราติดตาม SKINNYLICIOUS อะมันนานมากทุกคน แล้วแบบ ตั้งแต่เราเรียนมัธยมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตั้งแต่ช่วงไม่ก็ช่วงมหาลัยแบบแรกๆเลยที่เราเริ่มดูพวกของสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็ไปตามดู แล้วไม่มีโอกาสได้ซื้อทานสักทีจนเหมือนแบบเราได้ไปที่พารากอนนั้นแล้วเฮ้ย วันนี้แหละถึงเวลาแล้วที่ต้องได้ลองกินอะไรเงี้ย เฮ้ยคือมันดีมากเลยนะสำหรับลูน่าเราพูดจริงไม่โกหก <laughs> คือมันดีมากสำหรับใครที่ชอบช็อกโกแลตใช่ไหมหรือว่าชอบโมจิหรือชอบความแป้งที่มันดึบๆบอกเลยคลิปนี้เอาใจคนรักแป้งมากๆเนาะคืออันเนี้ยคือคุณจะไม่กินคลีนหรือว่ากินคลีนอ่ะก็ได้เนาะคือถ้าดูไม่ผิดอ่ะเขาจะมีเป็นแบบพวกคีโตด้วยมั้งอันเนี้ยเดี๋ยวพาไปส่อง IG นะSKINNYLICIOUS เนี่ยคือหลักๆเนี่ยเขาจะเป็นพวกช็อกโกแลตแล้วก็จะเป็นแบบพวกพุดดิ้งช็อกโกแลตพุดดิ้ง ชาเขียวอย่างนี้แล้วก็อันมาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นเค้กด้วยคือตัวแป้งเนี่ยเขาทำจากแบบ ผงอัลมอนด์นะทุกคนบดๆใช่ปะแล้วโอ้มันดีมากเลยนะคือเราไม่รู้ว่าเราโดนยิง ad หลังจากกินอะเยอะหรือเปล่านะแต่ พูดแล้วยังอยากกินอีกเลยอะ คือชอบมากมันนิ่มมากเลยนะมันแบบมันนุ่มละมุนแล้วแบบไม่อยากให้หมดเวลากิน คือคุณภาพอะเขาสมราคาจริงๆทุกคนตอนแรกอะเราถ้าคนที่ไม่ได้สายกินของ healthy อะของ healthy ส่วนใหญ่ราคามันจะสูงใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเราต้องยอมให้เขาเลยเพราะว่าวัตถุดิบอะเขาดีจริงๆ อันนี้ถ้าดูใช่ปะคือ ตรงเนี้ยเขาจะใช้เป็นพวกโกโก้หวานน้อยเมล็ดเจีย กล้วยช็อกแล้วก็เป็นแบบมัทฉะพรีเมียมอ่ะมันก็จะมีเป็นพวกอบกรอบที่เราสามารถเก็บได้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแช่ตู้เย็น คือบางอันเนี่ยก็จะเป็นไร้น้ำตาลเนาะเขาจะมีเหมือนตัวที่ใช้แทนความหวานแทนมันจะ ทดแทนกันได้เนาะแล้วแบบ คือมันดีอะทุกคนแล้วคือเราดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยเขาพิถีพิถันมากแล้วก็เลยรู้สึกว่า ยอมคืออันเนี้ยก็ลองไปดูกันมันจะมีหลายราคามากๆนะคะว่า เราชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวแบบโมจิเปล่าๆโมจิช็อกอะไรเงี้ย ไปลองกันแล้วก็มัทฉะเข้มข้นมาก <laughs> ลองมาแบบเยอะแล้วนะคะก็ร้านนี้คือหนึ่งในร้านโปรดค่ะต่อกันที่แบรนด์ที่2กันค่ะตรงนี้อิงไม่ได้เรียงคะแนนความชอบนะคะก็คือชอบทุกอันเท่ากันหมดเลยนะคะแต่ว่า ไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนก่อนก็เรียงแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคนโอเค อันต่อไปเนี่ยจะชื่อว่า N by nutrilite ค่ะ คือมันชื่อ N นะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ <laughs> คือส่วนตัวเรากินโปรตีนของ nutrilite อยู่แล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่า nutrilite มันเป็นของ amway เนาะ แล้วแบบเราต้องเป็นสมาชิกก่อนหรือเปล่า หรือว่าเราต้องแบบสั่งซื้อยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย จะบอกว่าไอตัวของใหม่อ่ะมันสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลย ไม่ต้องสมัครสมาชิก get ปะแต่อันเนี้ยคือถ้าสมมติว่าใครคลิกไปแล้วแล้วมันสั่งไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย สามารถทักมาถามได้ว่าพี่กดยังไงอะอยากซื้อ <laughs> แบบกดยังไงต้องกดยังไงเนี่ยถามอิงได้เนาะ เพราะว่าอิงก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าลิงก์มันเสถียรขนาดที่แบบไม่ต้อง sign up แล้วสามารถสั่งได้หรือเปล่า มันก็จะเป็นแค่สินค้าแค่บางตัวมั้งชอบเนี่ย คือตอนแรกอะเห็นจากคุณแก้วเขาลงรูปก่อนอะเป็นไง เป็นคนที่แบบทาสการตลาดไหม คืออย่าง SKINNYLICIOUS ก็คือเห็น ad บ่อยๆบ่อยๆจนอยากกิน <laughs> อันนี้แบบว่าโฆษณาซื้อฉันได้ <laughs> ล้อเล่น คือตรงเนี้ยอ่ะมันจะมีตัวโปรตีนคุกกี้โปรตีนใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวเยลลี่วิตามิน มันจะมีตัวที่เป็นเกี่ยวกับดวงตาโดยเฉพาะ จะเป็นรูปหัวใจ น่ารักมาก oh my god แล้วก็เป็นแบบว่า gummy แบบกลมๆ ใหญ่ๆ คือใหญ่มากทุกคน แล้วเขียนข้างซองว่าแบบกินแค่วันละ2ชิ้นพอ คือมันจะเป็นน้ำตาลจากข้าวโพดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ไอ้คุกกี้โปรตีนอ่ะไม่มีแป้ง อันเนี้ยที่ชอบมาก แต่เวลากินอ่ะมันรู้สึกเหมือนเรากินแป้ง นี่ก็เลยแบบ love มาก เพราะว่าแบบปกติเป็นคนกินแป้งแล้วรู้สึกว่ามันกินมากๆมันก็ไม่ดีเนาะ มันก็สะสมถูกไหมทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยมันง่ายตรงที่อ่ะถ้าเรียงกันเนาะ3ตัว อีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นคอลลาเจนก็ไม่ได้อยู่ในหมวดขนมแล้ววันนี้เราจะไม่ได้พูดถึง แต่ว่ากินง่ายกินง่ายแล้วก็ ช่วยในเรื่องการนอนหลับเนาะ อันนั้นลองกินดูก็โอเคนะ แบบรสชาติมันจะเป็นเหมือนนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะพูดแค่นี้เพราะอันนั้นมันไม่ได้อยู่ในหมวดขนมเนาะ แต่3ตัวเนี้ยถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุดชอบตัวคุกกี้โปรตีนมากที่สุด แต่ตัวเยลลี่อ่ะ คือต้องเคี้ยวดีๆ ไม่งั้นอาจจะติดคอได้ทุกคน ต้องเคี้ยวดีๆนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเอ้ยมันบำรุงดวงตาแล้วมันกินง่าย หรือว่าเป็นวิตามินรวมต่อวันอ่ะ อันนี้ก็ work อยู่ คิดว่ามันง่ายมาก โปรตีนคุกกี้โปรตีนอ่ะ อันนี้เยลลี่แล้วแต่คน เพราะว่าบางคนก็จะรู้สึกว่ามันหวานไม่เหมือนเยลลี่ปกติที่กินทั่วไป แต่ว่าถ้าเรากินไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มคุ้นชินว่าอ๋อโอเคความหวานแบบเนี้ยมันเป็นการหวานจากธรรมชาติ มันก็เลยไม่ได้แบบให้สารเคมีสารพิษต่อร่างกายเนาะ แล้วก็ ไม่ควรเอาไปตากแดดเดี๋ยวมันละลาย เดี๋ยวแบบ วิตามินมันเสื่อม อันนี้คือข้อเสียเนาะที่แบบ ถ้าจะเอาไปกลางแจ้งก็ต้องดูอุณหภูมิด้วย เพราะว่าประเทศไทยมันร้อนมากทุกคน ส่วนตัวก็เลย love คุกกี้โปรตีนสุด เพราะว่าบางทีอะรีบแล้วพกไปไหนอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันหาซื้อขนมที่เป็น healthy ไม่ได้ แล้วเราอยู่ในช่วงแบบ อยากจะ lean ไขมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ง่ายแล้วก็ เวลาจะออกกำลังกายว่าต้องมาหาอะไรกินก่อนตอนเช้าก่อนที่จะไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากให้มีแรงนิดนึงไอ้คุกกี้โปรตีนมันก็ตอบโจทย์ตรงที่แบบบางทีกินไปแค่ 2-3 ชิ้นอะเริ่มพอมีแรงแล้วก็ออกไปออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยตัวเนี้ยแหละก็ love ที่สุดคือจริงๆอะอันเนี้ยไม่ได้อยู่ใน list ตัวเนี้ยที่กำลังจะพูดคือ Lecithin E ทุกคนจะงงว่าเฮ้ยมันคือขนมยังไง แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยมัน0แคลอรี่แล้วแบบว่ามันรสชาติส่วนตัวไม่ได้แย่แต่แบบบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะอันนี้มันจะเป็นออกรสแบบว่าถั่วเหลืองถั่วเหลืองน้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่อยๆแล้วประเด็นคือเราอ่ะก็กินมานานแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันช่วยให้เราไม่ได้อยากกินจบกินจิบขนาดนั้นเหมือนเวลามันดึกแล้วแต่เหมือนแบบยังต้องอยู่ทำนู่นทำงานนู่นนี่นั่นต่อก็จะกิน Lecithin เคี้ยวให้รู้สึกว่าเหมือนได้เคี้ยวของธรรมชาติที่มีส่วนช่วยในร่างกายของเราอะนึกออกปะแล้วมันเป็นอะไรที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดไม่ได้กึ่งขนมขนาดนั้นแล้วรู้สึกว่าราคามันสมเหตุสมผลและกินได้นานมากเนาะแล้วก็มีเพื่อนอะที่แคปมาจากคลิปที่ What in my bag อะของ แล้วคือแบบเขากินด้วยเราแบบโอ๊ยตื่นเต้นกินเหมือนกันเลย <laughs> ก็หัวเราะแบบนี้เลยตอนแบบเห็นรูปแบบอุ๊ยงั้นฉันต้องสวยแบบเขาแล้วแหละอะไรเงี้ยก็แบบแอบกินตามนิดนึงนะล้อเล่นกินก่อนแล้ว <laughs> คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขากินเนาะก็ประมาณนี้โอเคไปดูตัวต่อไปกันค่ะแบรนด์ต่อไปที่จะพูดถึงนะคะคือ Lean Life ค่ะ อันเนี้ยบอกเลยนะทายว่าอิงเปิดใจจาก Product ไหนของเขา TikTok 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 จะทายยังไงเนาะ <laughs> คอมเมนต์บอกก็ได้สมมุติว่าแบบยังดูไม่ถึงอะไรเงี้ยไม่ได้เนาะอิงเปิดใจจากวาฟเฟิลค่ะทุกคนก็คือเนี่ยมันจะเป็นแบบวาฟเฟิลแบบนี้เว้ยนี่ แบบนี้เอ้ยแล้วทุกคนคือมันอร่อยมากแบบไม่อยากจะบอกคือ โหคือ product อะเขาเยอะมากใช่ไหมแล้วก็ แต่แบบว่า คือตัววาฟเฟิลอะมันเป็นวาฟเฟิลเต้าหู้ เฮ้ยทุกคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยอิงวาฟเฟิลจากเต้าหู้มันจะอร่อยได้ยังไงครั้งแรกเลยเมื่อประมาณปีที่แล้วก็ซื้อจากร้านใบเมี่ยงเนี่ยแหละแล้วก็ทุกคนแนะนำว่าให้เขาเวฟด้วยนะแบบอุ่นร้อนอะไรเงี้ยมันจะอร่อยมากยิ่งขึ้นเนาะ เท่านั้นแหละทุกคนหอมมากเป็นครั้งแรกที่กินอ่ะคือไส้พิซซ่า something อะไรสักอย่างอ่ะไส้พิซซ่าแล้วแบบพอกินเข้าไปปุ๊บแบบเฮ้ยเหมือนกินพิซซ่าเลยคือตอนนั้นตื่นเต้นแบบอย่างนี้เลยนะหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็ไปเขย่าตัวเพื่อนแบบเฮ้ยมันอร่อยขนาดนี้เลยเพื่อนก็ไม่ get เพื่อนก็รู้สึกว่าแบบมันก็เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันอร่อยมันมีความเป็นเหมือนแป้งมากแล้วเราสบายใจที่แบบเฮ้ยมันเป็นเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตขนาดนั้นมันมีความเป็นโปรตีนที่เยอะมากเนาะแล้วก็มันมีหลากหลายไส้มากทุกคนคือในร้านเนี่ยเขาจะมี product ที่เยอะมากๆนะถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนเคยกินพวกเปี๊ยะของเขาด้วยมั้งอันเนี้ยก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ จะมีเป็นตัวเหมือนคล้ายๆขนมปังอ่ะ เออ ใช่ใช่ขนมปังของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เนี่ยพวกแบบว่าวอฟเฟิลใบเตยที่มันเป็นเต้าหู้หรือว่าวอฟเฟิลไส้ มันจะมีโหไส้เขาเยอะมากเลยนะไข่เค็มคัสตาร์ดแบบ คือมันดูไม่ใช่ขนมคลีนอะ <laughs> จริง แล้วมันอร่อยมากยิ่งแบบ รสใบเตยมั้งเขาอุ่นร้อนให้อะหอมมากอร่อยมากฟินแบบ อยากกินอีกเลยอะมีไส้มะพร้าวมีไส้ที่เป็นแบบช็อกโกแลตหรือว่าเป็นไส้แบบสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเออเลิศ บอกเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นหนึ่งในดวงใจที่เวลาไปผ่านใบเมี่ยงอะก็จะซื้อบ่อยมากเนาะเออควรมีติดบ้าน <laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> ถ้า Lean Life ผ่านมาเห็นก็นะคะ ชอบมากนะคะ Skinny ด้วยนะคะ N by Nutrilite ด้วยนะคะ ชอบทุกแบรนด์เลยนะคะ ชอบกินเนาะก็ยังไงก็ไปลองกันดูกันนะคะ ราคาไม่ได้สูงมากเนาะก็ประมาณ 50-60 แหละ ถ้าเป็นตัววอฟเฟิลนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ราคาประมาณนี้ค่ะ และแล้วก็มาถึงแบรนด์สุดท้ายกันค่ะทุกคน นั่นก็คือ Skinnybites บอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่อิงอะกินแรกแรกๆตั้งแต่เข้าสู่วงการขนมคลีนเลยนะทุกคน แบบอาจจะพูดตกหล่นนะคะ จริงๆก็อาจจะมีแบรนด์อื่นที่ชอบแต่หาชื่อเขาไม่เจอนะทุกคนก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดต ก็บางทีไปตามใน IG ก็จะแบบโพสต์ว่ากินอะไรบ้างเนาะในแต่ละวันนะคะ แล้วก็อย่างอันเนี้ยคือ ทุกคนมันเป็นแบบ โรเขาจะเน้นเรื่องโรมาก ต้องเลือกแบบถ้าสมมติว่าใครที่ซีเรียสเรื่องแคลอรี่ก็ต้องเลือกอันที่แบบแคลต่ำๆเนาะ มันก็จะแล้วแต่อ่านว่าอันไหนแคลน้อยแคลมากอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้ามันเป็นพวกครีมชีสอะไรเงี้ย คือคุณแบบเขาทำให้อร่อยอะแค่นี้แบบเขาก็เก่งแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้แบบสามารถลดแคลลงไปกว่านี้ได้อีกเนาะ คือแบบเข้าใจคนทำนะคะ แต่ว่าอะอย่างตัวเนี้ยที่มันจะเป็นแบบเราสังขยาใบเตยเขาบอกว่า 91 แคล คือมันน้อยมากๆเนาะ คือเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบของคีโต low fat แล้วก็ high protein ก็แบบไปลองกัน โอ้โหแช่ตู้เย็นแล้วกินอะคือดีมากเลยนะ <laughs> คือตอนมันมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าอยากจะกินแค่ครึ่งเดียว แล้วก็แบบเก็บแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ย ไปไปมาๆแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> กินหมดเกลี้ยงเลยจ้า อันเดียวเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่เหลือนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังแบบติดตามกันอยู่เนาะ หวังว่าเราก็จะตั้งใจนะคะทำคลิปวิดีโอดีๆออกมานะคะ แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ IG Reel นะคะ ที่อิงทำในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ได้อัพ YouTube ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบหรือว่ามีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้ บ๊ายบาย ตุ๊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 